สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะพูดถึงสภาพแวดล้อมสรรสร้าง โดยเรานะคะได้เลือกเป็นลานธรรมจักรค่ะ ลานธรรมจักรนะคะอยู่บริเวณอาคารโดมบริหารค่ะ ซึ่งหลายคนนะคะอาจจะรู้จักอาคารโดมบริหารกันอยู่แล้ว แต่ว่ายังไม่รู้จักมีลานนี้อยู่นะคะ เพราะว่าลานธรรมจักรเนี่ยไม่มีการจัดพื้นที่ให้ทำกิจกรรมนะคะ หรือว่าจัดพื้นที่เพื่อทำการพักผ่อนค่ะ พวกเราจึงขอเสนอเพิ่มเติมในส่วนนี้ค่ะ
โดยพวกเรานะคะมีความคิดเห็นว่า ควรที่จะมีการปลูกดอกไม้บริเวณโดยรอบนอกของลานเพื่อเพิ่มสีสันให้กับพื้นที่ ปรับปรุงเรื่องแสงไฟเพื่อให้เกิดความรู้สึกปลอดภัยและอบอุ่นในเวลากลางคืน โดยติดตั้งไฟตามแนวทางเดินค่ะ เพิ่มพื้นที่นั่ง เช่น ม้านั่ง โต๊ะสนามที่สามารถเคลื่อนย้ายได้ และเพิ่มทางลาดสำหรับรถเข็น และทางเดินสำหรับผู้พิการทางสายตาค่ะ
เพียงเท่านี้นะคะ เราก็สามารถทำให้ลานธรรมจักรเนี่ยเป็นทั้งพื้นที่ที่เหมาะกับการทำกิจกรรมและพักผ่อนหย่อนใจอีกหนึ่งแห่งในม.ธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตค่ะ